สวัสดีครับ แซมมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้าใหม่ที่โกดังสาขาบางนานะครับผม โกดังบางนาเนี่ยจะติดกับในส่วนของไบเทคบางนาเลยนะครับ ที่อยู่ข้างหลังแซมนะ ตรงนี้นะครับไบเทคบางนานี่นี่คือไบเทคบางนาเลยนะครับ นี่ ติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับผม ก่อนถึงสี่แยกบางนานะครับ มีรถไฟฟ้าด้วยลูกค้าเดินทางมาสะดวกนะครับ คลิปนี้แซมจะมาอัปเดตในส่วนของรถกลุ่ม Toyota Camry กับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว grsport นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับว่ามันมีไมล์อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม มาแซมขออนุญาตเริ่มจากในส่วนของตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด grsport เลยนะครับผม เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีขาวมุกทั้งหมดนะครับ ล็อตนี้เข้ามาอยู่ประมาณ สามสิบ คันไม่เกินนี้นะครับ เป็นสีขาวทั้งหมดจะจอดอยู่ที่สาขาบางนาที่นี่กับสาขาเทพารักษ์นะ ตอนนี้ที่บางนาก็แซมก็แนะนำไปแล้วประมาณ หกเจ็ด คันนะ ที่นี่มีอีกประมาณเกือบ สิบ คันนะ เริ่มจากเจ้าคันนี้เลย นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า นะครับผม ถัดมาเป็นเจ้าคันนี้นะครับ เก้าศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น นะครับ คันนี้อ่า นะครับผม เพราะราคา ห้าเก้าเก้า นะครับผม มาต่อมาจะเป็นในส่วนที่เพิ่งเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ สิบ กว่าคัน เป็น Camry กับ Altis นะครับผม เริ่มจากคันนี้ครับผม เป็น Toyota อ่ะ Camry Toyota Camry นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะ ต่อมาคันนี้ครับ กทเก้าศูนย์หกสาม นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะ แซมลืมแจ้งราคาไปนะครับ ถ้าเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เนี่ย ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ถัดมาเป็นคันนี้นะครับ ตัว Toyota ตัว grsport ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับผม คันนี้ เลขไมล์อยู่ราวๆ เดี๋ยวแซมดูอีกทีหนึ่งก่อน อ่า ดูภายในด้วยพร้อมกันไปเลย อ่า คันนี้เลขไมล์ โอ้ คันนี้เลขไมล์น้อยครับ เลขไมล์สี่หมื่นนะ คันนี้เลขไมล์สี่หมื่น ราคา หกศูนย์เก้า นะครับ คันนี้นะดูภายในกันก่อน นะครับ พวกมือจับเนี่ยก็คือเป็นสีออกสีเลือดหมูนะ ตรงนี้เป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะครับ มือเปิดด้วยตรงนี้ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้เฉพาะตัวฝั่งคนขับนะครับผม central lock ล็อกกระจกนะ นี่คือในส่วนของตัวมาตรวัดนะครับผม ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ จอนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผม แอร์เป็นแบบออโต้นะ เบรกโฮ กับเบรกมือไฟฟ้าเลยนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยมันจะเป็นมีเล่นลายด้วยมีตะเข็บสีออกเลือดหมูนะเนี่ยด้านนี้ นะครับผม ส่วนในส่วนของตัว ด้านบนอ่า ฝ้าหลังคาเนี่ยจะเป็นสีออกสีสีเทานะครับผม ตัว grsport เนี่ยก็ได้ในส่วนของตัวชุดสเกิร์ต รอบคันนะครับตัวนี้ นะครับสเกิร์ตหน้ารวมไปถึงตัวสเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ทรงหางเป็ดนะครับสปอยเลอร์หลังสีดำเงา แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ กับกล้องมองหลังนะครับผมจากโรงงานตัว grsport นะครับผมปี ยี่สิบ นะครับผมที่เพิ่งเข้า เลขไมล์ต่ำกว่า ห้าหมื่น ราคา หกศูนย์เก้า นะ ห้าหมื่น ขึ้นราคา ห้าเก้าเก้า นะคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น ราคาอ่า หกศูนย์เก้า นะ ต่อมาคันนี้ครับ เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะคันนี้ แล้วก็เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี เช่นกันครับคันนี้เป็นสีขาว นะครับคันนี้สีขาว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะถ้าเป็นคันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน นะ ต่อมาจะเป็น สองจุดห้า ตัวไฮบริดคันนะครับผมคันนี้ สองจุดห้า ไฮบริด ถ้าเป็น สองจุดห้า ไฮบริดเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน นะสำหรับคันนี้นะครับผม หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ลองดูเลขไมล์กันนิดนึง รถล็อกนะครับต้องขอโทษจริงๆนะคันนี้แซมไม่แน่ใจเรื่องเลขไมล์นะเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะ ต่อมาเป็นคันนี้นะครับเก้าสองหนึ่งสี่ เดี๋ยวนะฮะเก้าสองหนึ่งสี่ เป็น Camry Hybrid เช่นกันนะครับผมปียี่สิบ รถล็อกหมดเลย รถน่าจะเพิ่งเข้าครับยังแซมยังไม่มีข้อมูลเลยนะยังไงเดี๋ยวแซมหาให้นะครับผม คันถัดมาครับเป็นตัว grsport ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ประมาณ หกหมื่น ไม่เกิน เจ็ดหมื่น นะครับผมคันนี้นะ ต่อมาก็เป็นไฮบริดเช่นกันครับคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถัดมาเป็น สองจุดศูนย์ จี คันนี้เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะสำหรับคันนี้ หกหมื่นสี่พัน ถัดมากทนี้ครับ เก้าศูนย์เจ็ดห้า เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะครับผม เก้าศูนย์เจ็ดห้า ต่อมาตัว grsport บ้างนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับสำหรับคันนี้ แปดแปดหนึ่งหก นะครับผม แปดเก้าศูนย์เจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับคันนี้นะ ต่อมาคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่น ทั้งคู่เลยนะครับสองคันนี้ หกหมื่น ทั้งคู่นะครับผมกทนี้ เก้าหนึ่งศูนย์สาม คันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับไม่แน่ใจว่าเลขไมล์เท่าไหร่รถน่าจะล็อกอีกเช่นกันนะครับ อ่าล็อกจริงๆด้วยนะครับผมอ๋อคันนี้มีข้อมูลแล้ว เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผม ต่อมากทนี้นะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น อ่ะมีแทรกนิดนึงคันนี้เป็นแคป โฟร์วิลเกียร์ธรรมดาปี สิบเก้า นะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณ แสนสอง แสนสาม ราคา สี่แปดเก้า นะ คันนี้ ต่อมา เก้าศูนย์เก้าสี่ อ่ะคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว สี่หมื่นสองพัน ครับคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน นะครับผม ใครสนใจก็แคปหน้าจอมานะครับอ๋ออีกคันนึงไมล์น้อยกว่าครับ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดสาม สองหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อมากทนี้ครับ เก้าหนึ่งแปดศูนย์ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ตัว grsport กันบ้าง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังขาย หกศูนย์เก้า นะครับ เป็นราคา หกศูนย์เก้า เพราะว่าเลขไมล์อยู่ ห้าหมื่น ต้นๆนะ คันนี้ คันนี้สวย รับรอง คันนี้สวยเลย ต่อมาเป็น Camry เก้าหนึ่งสองสอง เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม เก้าหนึ่งสามสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คันนี้ แล้วก็จะเป็นตัว grsport เก้าแปด แปดเก้าเจ็ดสาม ไม่แน่ใจรถล็อกหรือเปล่า อ่ะ ยังไม่ล็อก ดูเลขไมล์กันหน่อย อันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ขายราคา ห้าเก้าเก้า นะ ก็ประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีทีเด็ดอีกหัวเดียวนะ แซมแจ้งก่อน อ่า grsport ปี ยี่สิบ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า นะครับ ขึ้นอยู่เลขไมล์ส่วน Camry สองจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงท้ายคลิปนะครับ มีแนะนำหัวเดี่ยว ตอนนี้ว่างอยู่ ห้า คันนะครับ หัวเดี่ยว เอ่อ เลขไมล์ สองแสน ขึ้นนะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หัวเดี่ยว ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ยกเว้นแค่คันนี้คันเดียวนะครับ คันนี้ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ สองแสนสาม สองแสนสี่ นะครับ จบราคานี้เลยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ หัวเดี่ยว นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝากไปท้ายคลิปนิดนึง ยังว่างอยู่ ห้า คันนะครับผมยังว่างอยู่ ห้า คันรีบเลยนะครับผมนี่นะจะเป็นแบบนี้นะ ฝาก ดีแม็ก ไว้ด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะมาดูรถกลุ่มที่แซมแนะนำไปเนี่ย จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ตรงสี่แยกบางนาเลยนะครับ ก่อนเข้ามาดูรถโทรหาแซมก่อนล่วงหน้า หนึ่ง วันนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม แซมขอบคุณนะครับ ที่รับชมและก็ติดตามแซมมาโดยตลอดนะ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ